อรุณสวัสดิ์เมื่อเช้านี้ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของเมื่อเช้านะครับ แต่ว่ามารีรันให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ตื่นแต่เช้าครับ มุ่งหน้าขนส่งจตุจักรครับ ตามสัญญาไว้เลย นัดกับพี่ปอไว้แปดโมงนะครับ วันนี้โชคดีออกเช้ารถไม่ติด ไม่ได้โชคดีหรอกตั้งใจเนาะ ถ้าออกสายเนี่ยรถติดชัวร์ แต่ว่ามีเวลาเหลือก็แวะกาแฟสักนิดนึง เพราะว่าสังขารจะไม่รอดนะครับ ก็เลยต้องเติมกาแฟเข้าไปก่อน ถ้าไม่มีคาเฟอีนเนี่ย น่าจะแย่
ถึงแล้วครับ กรมการขนส่งทางบกกรุงเทพ เขตจตุจักร
คุณมาถึงแล้ว
พอเรามาถึงปั๊บเราก็เลี้ยวซ้ายวนซ้ายเข้าช่องตรวจอาคารสี่ก่อนเลยครับ ไปตรวจรถให้ถูกต้องนะครับ แล้วถึงจะมาทำเรื่องโอนได้ หลังจากนั้นก็มานั่งรอคิวในการโอนรถนะครับ เจ้าหน้าที่บริการดีมากจริงๆ อันนี้พูดจริงๆเลย
ได้เลขทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว จะแกะป้ายเดิมที่เป็นสุราษฎร์เพื่อไปแลก ป้ายใหม่ที่เป็นกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินมาที่รถเพื่อแกะป้ายเหล็กนะจ๊ะ เวลาย้ายจังหวัดแล้ว ต้องเอาป้ายจังหวัดเดิมไปแลกด้วยนะ
ซึ่งโอนไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แลกป้ายให้ลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยเลย อธิบายการใช้งานให้ลูกค้าทุกอย่างจนจบแล้ว
ตอนนี้อธิบายขั้นตอนการใช้งานให้กับพี่ปอเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ทำเอกสารให้พี่ปอ ส่วนเล่มทะเบียนอันใหม่ก็ได้แล้วนะครับ
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งมอบทุกอย่างให้พี่ปอ แล้วก็ซื้อดอกไม้มาให้พี่ปอด้วย ไหว้หัวรถ เรียบร้อย ส่งมอบเล่มทะเบียน สมบูรณ์แบบเรียบร้อย ต้องขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจเอ็มให้ดูแลบริการ แล้วเราก็แยกย้ายครับ ถึงเวลาที่ต้องกลับครับผม ผจญกับรถติดกันต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณพี่ปออีกครั้งนะครับ